ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่แบบ Evade กันนะฮะก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำคลิปไม่ใช่คลิปรีวิวนะฮะวันนี้เราจะมาแบบว่าสาระเกี่ยวกับโหมดในแมพ Evade กันนะฮะก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือ Evade นะฮะมีมากกว่า1โหมดนะก็คือตรงข้างขวาของคำว่าปุ่ม Play นะฮะมันจะมีคำว่า Other Mode อยู่นะซึ่งก็เป็นแบบว่าโหมดอื่นให้ทุกคนเล่นได้เป็นประมาณนี้นะฮะหลักๆมันก็จะมีอยู่ 5 โหมดด้วยกันนะฮะก็วันนี้เราก็จะมาบอกความแตกต่างของแต่ละโหมดกันนะว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะฮะเป็นประมาณนี้นะซึ่งผมก็ไปเก็บข้อมูลมาสักพักหนึ่งนะฮะก็ได้ข้อมูลมาทุกโหมดเรียบร้อยนะแล้วก็ผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะว่าแต่ละโหมดแตกต่างกันยังไงบ้างเป็นประมาณนี้นะซึ่งผมจะบอกเฉพาะความแตกต่างนะฮะถ้าเกิดผมไม่ได้บอกอะไรก็หมายความว่ามันเหมือนกับโหมดปกติเป็นประมาณนั้นนะก็มีคลิป gameplay มาให้ดูด้วยนะซึ่งก่อนที่เราจะไปอธิบายแต่ละโหมดนะฮะผมขอแบบว่าปูพื้นฐานของโหมดปกติก่อนก็คือโหมดที่เรากำลังอยู่นี่แหละก็คือกดเข้าเกมมาแล้วก็จะมาอยู่ในโหมดนี้เลยก็คือเป็น Standard นะฮะก็คือโหมดนี้นะฮะอธิบายสั้นๆจะเต็มได้15คนนะแล้วก็ถ้าเกิดใครโดนตีนะก็จะล้มนะฮะแล้วถ้าเกิดไม่มีใครชุบก็จะตายนะแล้วก็ตายกันหมดตี้นะฮะก็คือเกมจบตาไปเลยนะซึ่งด่านหนึ่งจะมีอยู่3ตาแล้วก็ตาละ3นาทีนะฮะแล้วก็ตาสุดท้ายคือตาที่3ของด่านนั้นจะกลายเป็น Special Round ก็คือเป็นแบบอีเวนต์สุ่มนะฮะก็เป็นแบบว่าตัวใครตัวมันนะก็คือแบบว่าไม่มีการทีมอะไรทั้งนั้นนะก็คือแบบว่า ใครรอดได้นานสุดหรือว่าใครรอดจนชนะเลยเนี่ยแบบไม่ล้มเนี่ยก็จะได้เงินเยอะนะฮะก็สำหรับโหมด Standard โอเคนะก็ เป็นประมาณนี้สำหรับ Standard โอเคไปเริ่มเล่าแต่ละโหมดกันเลยนะฮะ โอเคนะก็มาเริ่มจากโหมดแรกกันก่อนเลยนะก็คือโหมด Casual นั่นเองนะฮะซึ่งโหมด Casual นะฮะก็พูดง่ายๆนะมันก็คือโหมดที่แบบว่าตาหนึ่งเราสามารถเกิดได้มากกว่า1รอบนะฮะพูดง่ายๆก็คือโหมดนี้นะฮะ มันจะชุบกันไม่ได้ก็คือถ้าเกิดเราโดนตีล้มเนี่ยเราจะตายเลยนะแต่ว่าเราไม่ได้ตายแล้วตายเลยนะเนี่ยสมมติผมตายเนี่ยผมสามารถเกิดใหม่ตอนนั้นได้เลยนะก็คือแบบว่าเราสามารถเกิดใหม่กลางตาได้เลยในโหมด Casual นะฮะเป็นประมาณนี้ก็คือมันจะเป็นโหมดที่เราสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเลยทั้งตานะฮะเป็นประมาณนี้ซึ่งโหมดนี้นะฮะ1ตาจะมีระยะเวลา4นาทีด้วยกันนะแล้วก็ตอนจบตานะฮะรางวัลจะนับจากที่ รอบไหนในตานี้เรารอดได้นานสุดก็คือแบบว่าสมมติผมวิ่งอยู่รอบนี้สมมติรอบนี้ผมรอด1นาทีแต่ว่ารอบหน้าผมรอด2นาทีเนี่ยมันก็จะนับแค่รอบหน้ารอด2นาทีเฉยๆนะฮะก็คือจะนับแค่อันที่เรารอดนานที่สุดของตานั้นเป็นแบบว่าเป็นการประมวลผลรางวัลนะเป็นประมาณนี้แล้วก็รางวัลในโหมด Casual จะได้น้อยกว่ารางวัลในโหมดปกติค่อนข้างมากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายนะเพราะว่ามันแบบมันเกิดใหม่เรื่อยๆมันก็เลยไม่ได้ให้รางวัลอะไรมามากนะเป็นประมาณนี้ก็คือ เป็นโหมดสำหรับแบบว่าคนที่ต้องการแบบว่าความแบบว่าสนุกแบบว่าไม่อยากแบบว่าตายไวๆแล้วแบบตายแล้วตายเลยรอตาหน้าอะไรประมาณนี้นะก็สามารถแบบว่าเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเลยเป็นประมาณนี้สำหรับ Casual นะฮะก็ เซิร์ฟนะฮะจะจุได้ทั้งหมด 25-30 คนนะฮะ เป็นประมาณนี้สำหรับโหมด Casual ก็คือเกิดกลางตาได้แล้วก็เกิดมาได้เรื่อยๆ ซึ่งรางวัลจะขึ้นอยู่กับว่าตานั้นเนี่ยเรารอดรอบไหนมากที่สุดสมมติผมรอดแบบว่ารอบแรกผมตายตั้งแต่ 10 วิแรกเนี่ยแล้วพอผมกดเกิดใหม่มาเนี่ยผมรอดไปอีก 2 นาทีก็จะนับแค่ตอน 2 นาทีไม่นับตอน 10 วิแรกเป็นประมาณนี้นะสำหรับ Casual โอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับโหมด Casual ไปเลยนะก็คือแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดใหม่ได้เรื่อยๆแต่ว่ารางวัลจะน้อยกว่าโหมดปกตินะฮะเป็นประมาณนี้ทุกอย่างเหมือนโหมดปกติหมดเลยนะแค่แบบว่ารางวัลมันจะน้อยกว่าแล้วก็มีการนับเวลาที่แปลกกว่าแล้วก็เกิดใหม่ได้เรื่อยๆไม่ต้องพึ่งคนชุบเลยนะเป็นประมาณนี้ ซึ่งโหมดนี้นะฮะจะค่อนข้างที่จะ lag พอสมควรเลยนะฮะก็คืออย่างแรกก็คือศพมันค่อนข้างจะ lag นะใน map นี้ซึ่ง ศพมันก็จะกองเกลื่อนเลยนะเพราะว่าเราไม่สามารถชุบใครได้เลยจะไม่มีใครนอนเลยนะก็คือตายแล้วตายเลยเป็นประมาณนี้นะก็เลยทำให้ศพมันค่อนข้างเยอะทำให้ lag แล้วก็เซิร์ฟจุได้ตั้ง30 คนเลยนะเป็นประมาณนี้การสรุปรางวัลมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็คือแบบว่ามาสรุปแค่ว่าผมรอด1นาที17วินี่คือเวลาที่ผมรอดได้นานที่สุดในตานั้นนะฮะก็คือผมเล่นไปตั้ง4นาทีแต่ว่าผมมันนับแค่1นาทีนะก็นับแค่รอบที่เรารอดนานที่สุดโอเคเป็นประมาณนี้สำหรับ Casual โอเคนะตอนนี้เรามาอยู่ในโหมด Social Space กันนะฮะก็คือเป็นโหมดที่พิเศษพอสมควรเลยก็คือจะแตกต่างจากโหมดปกติค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าสิ้นเชิงก็ได้นะก็คือ โหมดนี้ไม่มีบอทนะฮะ Social Space ก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าโซนพูดคุยหรือโซเชียลอะไรประมาณนี้นะก็อธิบายโหมดนี้นะก็คือโหมดนี้จะไม่มีบอทมาไล่เราเลยแม้แต่ตัวเดียวแล้วก็อย่างที่2นะฮะจะมี3ตาเหมือนกับโหมดปกติแต่ว่ามันจะต่อกันไปเลยก็คือแบบว่าเวลาจบตาในด่านปกติเนี่ยมันจะ warp เราใช่ไหมแบบว่าขึ้นจอขาวแล้วก็ warp เราไปที่จุดเกิดนะครับเป็นประมาณนี้แต่ว่าไม่ใช่สำหรับโหมดนี้ก็คือมันจะต่อ3ตากันไปแบบ เลียวเลยนะก็คือแบบว่าไม่มีการ warp ไม่มีการตัดภาพขาวอะไรทั้งนั้นนะฮะซึ่งตาหนึ่งจะยาว10นาทีสำหรับ Social Space นะฮะถ้าเกิดมันครบ3ตาแล้วก็คือเป็นการโหวตเลือก map ใหม่นั่นเองนะแล้วก็สำหรับ Social Space นะฮะข้อดีอีกอย่างของ Social Space ก็คือ ไอเทมใช้ไม่มีวันหมดนะก็คือแบบว่าสมมุติผมกินโคลาเนี่ยสมมุติผมกินโคลาคุณจำไว้นะตอนนี้ผมมี7ใช่ไหมผมมี7กระป๋องผมกินเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าโคลาผมไม่ลดนะก็คือแบบว่าโคลาผมมันก็อยู่7เหมือนเดิมสมมติผมวาง landmine เนี่ย landmine ตรง deployable เนี่ยลดนะก็คือแบบว่าจำนวนจำกัดที่เราวางได้ต่อ1ตาเนี่ยจะลดแต่ว่า landmine ที่ผมมีอยู่ในกระเป๋าผมเนี่ยมันไม่ลดนะก็คือแบบว่าเนี่ยผมก็ยังมี13 landmine ในกระเป๋าเหมือนเดิมนะแปลว่าเป็นโหมดสำหรับ การชิลกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็แบบว่าเอามาคุยกันหรือว่าสำรวจ map หรืออะไรก็ได้นะเป็นประมาณนี้ก็คือไม่มีบอทไล่ไม่มีอะไรเลย ก็แค่ วิ่งไปเรื่อยๆเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะไม่มีรางวัลอะไรให้เราทั้งนั้นเลยนะไม่มีเงินนะฮะก็คือแบบว่าแค่เราวิ่งไปเล่น เอาไว้วิ่งเล่นเฉยๆนะแล้วก็คุยกับเพื่อนอะไรประมาณนี้เซิร์ฟหนึ่งจะจุได้ประมาณ 50 คนด้วยกันนะ แล้วก็ที่คนล้มที่คุณเห็นคนล้มเนี่ยไม่ใช่อะไรนะก็คือบอทไม่ได้ทำนะแต่ว่าเขาเหยียบ landmine นะก็คือเนี่ย ผมวาง landmine ไว้ใช่ไหมผมจะ ตูมเรียบร้อยฮะเนี่ยเราสามารถเหยียบ landmine ตัวเองล้มได้ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรอ่ะก็จะชุบได้ แต่ถ้าเกิดเราตายเนี่ยเราก็เกิดกลางตาได้เหมือนกันนะเป็นประมาณนี้สำหรับSocial Space นะฮะก็จะไม่มีอะไรเลยนะ ก็ไปโหมดต่อไปกันเลยดีกว่านะ ก็แค่คุยกับคนเฉยๆสำหรับ Social Space นะ โอเคนะก็ตอนนี้แล้วก็มาอยู่ในโหมด Big Team กันนั่นเองนะฮะก็โหมด Big Team นะฮะจะเหมือนกับโหมดปกติแทบทุกอย่างเลยนะแต่ว่า Big Team นะฮะ1เซิร์ฟจะสามารถจุคนได้ประมาณ 50 คนหรือไม่ก็100นะผมจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าน่าจะประมาณ 50 คนนะ ต่อ1เซิร์ฟนะฮะแล้วก็ด้วยความที่คนมันเยอะมากๆในเซิร์ฟเดียวนะทำให้บอทมันออกมาเยอะมากๆเลย ก็คือตาหนึ่งอาจจะมีบอทสัก 5 ตัวมาไล่เราเลยก็ได้นะเป็นประมาณนี้จะมี 3 ตาแล้วก็มี 3 นาทีปกตินะฮะแล้วก็ตาสุดท้ายก็จะเป็น Special Round เหมือนเดิม ก็มีประมาณนี้นะสำหรับโหมด Big Team ก็คือมันเป็นโหมดปกติที่มีคนอยู่ในเซิร์ฟรวมกันได้ถึง 50 คนเลยนะเป็นประมาณสำหรับ Big Team นะก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกจากนี้เลยนะฮะเป็นประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะก็อาจจะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะแล้วก็โหมด Big Team นะจะเป็นโหมดที่ค่อนข้างจะ lag มากๆเพราะว่าคนมันค่อนข้างจะเยอะนะก็โหมด Big Team นะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการความแบบว่าวุ่นวายนะก็คือแบบว่าคนค่อนข้างจะออกกันเยอะมากๆเลยเป็นประมาณนี้นะแล้วก็คนมันค่อนข้างจะเยอะจนบอทจะแทบจะไม่สามารถมา target เราได้เลยนะถ้าเกิดเราเดินดีๆนะเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสำหรับ Big Team ถ้าเกิดเครื่องคุณไหวนะโอเคนะก็ไปต่อที่โหมดต่อไปกันได้เลยนะสำหรับEvade นะฮะ โอเคนะตอนนี้แล้วก็มาอยู่ในโหมด Team Deathmatch กันนั่นเองนะฮะก็โหมดนี้นะฮะก็จะมีแบ่งกัน 2 ทีมก็คือดูข้างบนนะฮะก็คือมีสีแดงและก็สีฟ้านะฮะซึ่งผู้เล่นก็จะโดน random นะก็คือ random ไปอยู่กับสักสีหนึ่งนะฮะซึ่งวิธีการเล่นในโหมดนี้นะก็คือ ถ้าเกิดทีมไหนคนหมดก่อนก็คือล้มไปหมดก่อนเนี่ยถือว่าทีมนั้นแพ้ หรือว่าถ้าเกิดทีมไหนมีจำนวนคนเล่นที่น้อยกว่าทีมตรงข้าม ตอนเกมจบเนี่ยก็ถือว่าทีมนั้นแพ้นะฮะ ซึ่งถามว่าจะรู้ได้ไงว่าใครอยู่ทีมเดียวกับเรานะก็คือคนที่อยู่ทีมเดียวกันเนี่ยจะมีสีขึ้นที่บนหัวนะก็คือแบบว่าคุณจะสังเกตว่าตอนนี้มีแบบบางคนขึ้นสีฟ้าบนหัวนะก็คือแสดงว่าผมอยู่ทีมสีฟ้าด้วยกันนั่นเองนะซึ่งเพื่อนคนนั้นก็คือทีมสีฟ้านะฮะเป็นประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดทีมตรงกันข้ามกันเราจะไม่สามารถชุบกันและกันได้นะ แล้วก็ทั้งเซิร์ฟนะฮะจะมีประมาณ 30 คนแบ่ง 2 ทีมพอดีนะฮะแล้วก็ของรางวัลที่ drop หลังจบตานะฮะจะขึ้นอยู่กับว่าทีมเราแพ้หรือทีมเราชนะประกอบกับเรารอดได้นานแค่ไหนเป็นประมาณนี้นะสำหรับการแบบว่านับของรางวัลนะซึ่งถ้าเกิดทีมเราชนะและเรารอดแบบว่าจนจบตาด้วยเนี่ยน่าจะได้ของเยอะกว่าโหมดปกติค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็แบบว่าเป็นโหมดสำหรับแบบว่าเล่นสนุกสนุกนะก็คือแบบว่าพาทีมตัวเองให้ชนะให้ได้เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ชุบเพื่อนเพราะถ้าเกิดเราเก่งแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าเกิดทีมเราคนน้อยกว่าเขาเนี่ยจบตามาแล้วก็แพ้ก็ดีนะเป็นประมาณนี้ก็คือแบบว่ามันเป็นแบบว่าการเล่นเป็นทีมสำหรับโหมดนี้นะก็เป็นโหมดสำหรับคนที่ต้องการอะไรที่แปลกใหม่เนี่ยแบบว่าอยากจะเล่นเป็นทีมเป็นบ้างแบบว่าไม่ใช่แบบว่าตัวใครตัวมันแบบโหมดปกตินะเป็นประมาณสำหรับโหมด Team Deathmatch นะฮะแล้วก็จะมีอยู่ 3 ตาด้วยกันนะฮะแล้วก็ตาสุดท้ายจะเป็น special round เหมือนปกติเลยนะแล้วก็ 1 ตาจะอยู่ได้ 5 นาทีนะก็คือโหมดปกติเนี่ย1ตา 3 นาที แต่ว่าโหมดนี้ 1 ตา 5 นาทีนะฮะ เป็นประมาณนี้สำหรับโหมด Team Deathmatch นะฮะโอเคนะก็ไปต่อที่โหมดต่อไปกันได้เลยนะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดสุดท้ายกันแล้วก็คือโหมด Voice Chat Only นะฮะ ก็คือโหมดนี้นะฮะ เราจะไม่สามารถพิมพ์ได้นะฮะ แล้วก็เราจะต้องมีฟังก์ชันปลดล็อกฟังก์ชัน Voice Chat ของ Roblox ก่อน ก็คือเราต้องยืนยันอายุแบบว่าบัตรประชาชนอะไรก่อนถึงจะสามารถเล่นโหมดนี้ได้ แล้วก็จะไม่สามารถพิมพ์ได้ จะต้องพูดเสียงอย่างเดียวในการสื่อสารในโหมดนี้นะฮะ แล้วก็1เซิร์ฟนะฮะจะจุได้ประมาณ 30 คนนะฮะก็คือโหมดปกติเนี่ยจะจุได้ 15 คน แต่ว่า Voice Chat Only จะจุได้ 30 คนเลยนะฮะ ก็ที่เหลือก็จะเหมือนโหมดปกติเลยนะ ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ อันนี้ผมก็เล่นตามปกติไปเลยนะ ซึ่งผมใช้ ID ลองเล่นนะ เพราะว่า ID หลักผมยังไม่ได้ยืนยันอายุนะ ก็แล้วก็ขี้เกียจปลดล็อก Voice Chat นะ ก็เลยเอา ID ลองมาเดินเล่นก่อนนะ เป็นประมาณนี้แหละก็แค่โหมดปกติที่แบบว่ามี voice chat แล้วก็พิมพ์ไม่ได้อะนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับโหมดvoice chat only นะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูแบบว่าการจุกนิดหน่อยนะ ก็ผมจุกพลาดแล้วก็ตายไปหนึ่งรอบนะ แต่ว่าที่เหลือก็ยังโอเคอยู่นะ <laughs> เรียบร้อยตาย ซึ่งอันนี้ก็เป็น step การจุกที่ใช้ได้หลายด่านมากเลยนะก็คือการวิ่งวนแบบนี้แบบว่าตีโค้งค่อนข้างจะ ทีนึงหักศอกไปเลยนะเป็นวาที่ทำให้บอทมันตามเราไม่ค่อยได้นะก็คือแบบว่า โค้งเลี้ยวคู่กับบอทแล้วก็หักศอกใส่บอทนะแบบว่าบอทจะตามเราไม่ค่อยทันนะเป็นประมาณนี้สำหรับวิธีการจุกนะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับการอธิบายโหมดทั้งหมดในแมป Evade นะฮะว่าแต่ละโหมดมันต่างกันยังไงบ้างนะฮะเป็นประมาณสำหรับคลิปในวันนี้แล้วกันนะฮะก็แต่ละโหมดนะก็จะมีความแตกต่างของมันเองนะก็แบบว่าค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะโอเคนะก็มันก็แล้วแต่คนจะชอบนะสำหรับโหมดต่างๆนะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ